นั่งกินชแวฟ ชูจะบาทแค่เยี่ยมของ
สองบาท อัน
อืม
Six one six one มาอยู่
โอ้ข้างล่างผักโป้งหมด
ข้าวโป่งข้าวโป่งเอาไปให้ มีปลาหมึกด้วย ปลาหมึกแผ่นเนี้ย
ว่ามันแตกอะตัวนี้
เมื่อกี้ไม่งั้นมันแตก
แตกเกินอืม โป่งพี่น้อง
อืมปลาหมึก ที่มันเนี้ยมันอร่อยมันไม่มีพริก
อืม
น้ำไอ้นี่ถั่ววางไว้ข้างๆกัน
กี่ตัวร้อย
ค่ะ
สามตัวร้อยวะ
พ่อบ่อเลี้ยงปลาหมึก
อืมเยี่ยม
เดี๋ยวยุงมาเนี่ยไม่มีลม คิดว่ามันจะลมนะวันเนี้ย
วิกล้อง พ่อถ่ายรูปทำไม
ถ่ายวิดีโอ
Family Esan เที่ยวทะเล
นี่สารเที่ยวทะเล
ถ้าเกิดมีคนตกลงตั้งนี่ ล้ม
มีโอกาสล้มก็เจ้า ดูแลบุรักอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
โอเคไหม
อืมเผ็ด
บอกเขาเผ็ดไหมครับ
เผ็ดมาก
เผ็ดอย่างเดียว
น้ำเปล่านะลูก น้ำเปล่า บังไว้อันนี้บังไว้ โอ๊ยยุง